สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะชาวพิจิกนะคะแล้วก็ชาวสองทุกท่านเข้าสู่ช่องเมเม่นะวันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงนะคะความรักนะคะคนรอรักเก่าเป็นครึ่งปีแรกนะคะมกราคมนะคะถึงมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่ยังรอรักเก่าอยู่นะคะ รอรักเก่าก็คือคนที่เลิกกันขาดแล้วนะคะแต่ว่ายังอยากที่จะรู้ข่าวคราวของแฟนเก่านะคะหรือว่าอาจจะอยากเคลียร์ปัญหานะหรือบางคนอาจจะอยากกลับมาคบหากันนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างในครึ่งปีแรกนะคะ หน้าไพ่สลับข้างได้นะคะ จะดูลัคนาด้วยก็ได้นะคะดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ เราจะเริ่มคำทำนายจากไพ่ทาโร่นะคะ เปิด3ตำแหน่งนะคะเป็นตัวตนของคุณนะคะตัวตนแฟนเก่าแล้วก็บทสรุปนะคะ ขออนุญาตสับให้ละเอียดนิดนึงนะ พลังงานคุณนะคะเป็น The World ที่กลับหัวนะคะ Wheel Fortune นะคะ กลับหัวเหมือนกันแล้วก็มี The Strength นะคะ10ถ้วยกลับหัว พลังงานเขานะคะเป็น10ดาบนะคะกลับหัว8ถ้วยกลับหัว The Lover นะคะมี King ถือดาบนะคะบทสรุปมี Temperance นะคะ Chariot นะคะมี อัศวินถือถ้วยนะคะสุดท้ายก็เป็น9คทาที่กลับหัวแล้วก็ ว้าวใต้สำรับดีมากๆเลยนะคะ ไพ่ Ace of Cups นะคะตั้งตรง แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ น่าจะมีโอกาสได้กลับมานะคะอย่างน้อย เคลียร์ใจให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็มีโอกาสลุ้นถึงขั้นกลับมารักกันได้เลยนะคะในคู่ไหนที่ยังอยากที่จะกลับมาเริ่มกันใหม่นะคะความรักของคุณสองคนเนี่ยนะคะเป็นความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะก็เรื่องของการให้อภัยให้อภัยกันได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ โอเคเรามาเริ่มจากพลังงานของคุณเลยนะคะ The World ที่กลับหัวนะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยยังไม่จบนะคะในมุมมองของคุณนะยังมีอะไรที่จะต้องเคลียร์กันอยู่ยังมีอะไรที่จะต้องมีความผูกพันกันต่อไปนะคะคุณไม่ได้อยากที่จะเลิกลาเขาแล้วก็จบไปเลยนะคะในฝ่ายของคุณเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามนะคะพลังงาน Wheel Fortune ยังกลับหัวอยู่แปลว่า พลังงานบวกนะคะ หรือว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ การเคลียร์ใจกันเนี่ย มันอาจจะยังมาไม่ถึงนะคะ รวดเร็วทันใจ มันอาจจะมาในช่วงของเดือนมีนาคมไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ยังไงก็อดใจรอนิดนึงนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วเนาะ มีไพ่ The Strength นะคะ เมย์มองว่าคุณน่ะยอมนะ ยอมที่จะให้อภัยเขา หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นฝ่ายที่ผิด คุณก็จะยอมที่จะไปขอโทษเขานะคะ อย่างไรก็ตามต่อให้คุณไม่ผิดคุณก็ ไม่ได้คิดว่าจะต่อต้านเขานะคะ ก็คือพร้อมที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ อย่างน้อยเขาเป็นเพื่อนกันได้นะคะ คุณไม่ได้มีแรงต่อต้านอะไรเขาแล้ว ไพ่10ถ้วยที่กลับหัวบ่งบอกว่าคุณไม่ได้ไปเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่มีอะไรที่แบบเป็นใหม่ๆเกิดขึ้นมา แล้วก็ ระหว่างเขากับคุณเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับมาคืนดีกันนะคะ ก็เหมือนกับรอคอยการกลับมาของคนรักเก่านั่นแหละ คือเท่าที่ดูเหมือนมีความรู้สึกว่าทางฝั่งเราเองก็ยังมีใจ แล้วก็ยังรอคอยความรู้สึกดีๆ หรือว่าความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ครั้งเก่าให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมนะ ทีนี้เรามาดูเขาบ้างนะคะ 10ดาบกลับหัวนะคะ ความรู้สึกเขาเนี่ยยังไม่จางหายไปเหมือนกัน คุณก็ยังไม่จบเขาก็ยังไม่จบนะ แต่เขาเนี่ยจะรู้สึกเสียใจนะคะ มากกว่า เป็นไปได้ว่าอาจจะรู้สึกผิดก็ได้นะคะ เรื่องราวที่มันผ่านไปแล้วนะคะ ก็อย่างที่เมย์บอกแหละ ไม่จำเป็นต้องฟันธงว่าใครผิดใครถูกนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ หน้าไพ่ก็สลับข้างกันได้ ตัวเขาเองยังไม่จบกับคุณนะคะ เขายังอยากที่จะกลับมานะคะ หรือว่าอยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะ 8ถ้วยที่กลับหัวนะคะ ถ้าเขาเป็นฝ่ายที่จากไปตอนเนี้ยเขาคิดแล้วว่าอยากจะกลับมาหาคุณนะคะ มี The Lover ด้วยก็คือหมายถึงเนื้อคู่ เขาก็ยังคิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขาเป็นคนที่จะต้องอยู่คู่กันนะคะ เหมือนกับที่คุณมองเขาเป็น10ถ้วยของคุณเหมือนกัน แต่ตอนนี้เมย์มองว่าเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนมากนะคะ ว่าอยากที่จะกลับมานะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งเก่า แล้วก็มีไพ่คิงถือดาบด้วยคือการตัดสินใจ สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจที่จะกลับมาหาคุณเองนะคะ จะเรียกได้ว่ากลับมาง้อหรือว่ากลับมาหาอย่างเดียวก็ได้ เพราะว่าตรงนี้เราอย่างที่เราบอกว่าเราไม่ฟันธงว่าใครผิดใครถูกเนาะ เขาจะเป็นฝ่ายติดต่อมาก่อนนะคะ ก็เนื่องจากเขายังไม่จบกับคุณนั่นแหละ คุณเองก็ยังไม่จบกับเขาเหมือนกัน ยังไงก็ถ้าใครยังอยากที่จะติดต่อกันอยู่ก็ดีใจด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวก็จะได้มีการติดต่อกันนะคะ มีไพ่ Temperance นะคะ เมื่อได้เจอกันเนี่ยจะมีการปรับตัวเข้าหากันนะ อะไรที่เคยทำผิดนะคะ ก็จะแก้ไขนะคะ ทั้งสองฝ่ายก็จะมีการปรับตัวเข้าหากัน Chariot นะคะ คุณมีความเป็นเนื้อคู่กัน แต่ว่าลึกๆแล้วมีความแตกต่างกันนะคะ จะเห็นได้ว่าสิงโตจะมีสีดำแล้วก็สีขาว เหมือนพลังงานหยินหยางนะคะ สิ่งที่อยู่คู่กันแต่มีความแตกต่างกัน แต่ก็ขาดกันไม่ได้นะ อย่างไรก็ตามเนี่ย ความแตกต่างตรงนี้คุณจะพยายามลดช่องว่างให้มากที่สุด แล้วก็ปรับตัวเข้าหากันนะคะ เมื่อมีโอกาสนะคะ มีไพ่อัศวินถือถ้วยเข้ามาก็คือการเดินทางกลับมา มอบถ้วยแห่งความรักให้แก่กันและกันใหม่นะคะ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกหน้าไพ่มันสลับข้างได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณนะคะ คุณพิจิกหรือว่าเป็นเขานะคะ ที่จะกลับมาง้อนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะตอบรับนะคะ พลังงาน9คทาที่กลับหัวก็หมายถึงไม่มีแรงต้านแล้วนะคะ ก็คือยอมนะคะที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็เรื่องของกำแพงในใจก็ลดลงแล้วนะคะ เรื่องของความขัดแย้งก็เหมือนกับทิ้งไว้ในอดีตนะคะ ต่างคนต่างอยากที่จะเริ่มต้นกันใหม่ อันนี้คือ happy ending เลยนะ เพราะว่าพลังงานเนี่ยเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะคะ ก็เมย์ก็มองว่าด้วยความรักความผูกพันที่มีให้แก่กันนะคะ ก็จะทำให้คนสองคนที่เลิกกันไปแล้วเนี่ยสามารถกลับมาคบหากันได้ใหม่นะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยังไม่พร้อมจะเริ่มใหม่กับเขาจริงๆอ่ะเมย์มองว่าคุณก็จะให้อภัยแล้วก็เป็นเพื่อนกับเขาไปได้นะคะ ก็ happy ending เหมือนกันนะคะ อีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเมย์จะเปิดพลังงาน Romance Angels ให้นะคะ Keep an open mind นะคะ Romantic Feeling นะคะ แล้วก็ Trust นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าคู่ของคุณมีความแตกต่างกันนะคะ มีช่องว่างระหว่างกันนะ ตรงนั้นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องเลิกลากันไปในครั้งแรกก็ได้ ความแตกต่างกันที่ชัดเจน อาจจะมีคนคนหนึ่งถอดใจนะคะ แล้วก็เดินจากไป แต่ตอนนี้มีการวนกลับมาหากันอีกครั้ง เนื่องจากว่าทนความคิดถึงกันไม่ไหวนะคะ ทนความรักที่มีต่อกันไม่ไหว Romantic Feeling ขึ้นมาเนาะ Trust นะคะ ก็ขึ้นมาตอกย้ำว่าคุณสองคนยังมีความซื่อสัตย์ต่อกันอยู่ ยังไม่ได้มีใครเริ่มใหม่กับคนอื่นนะคะ ดังนั้นโอกาสที่จะกลับมาคบหากันเนี่ยมีสูงมากๆนะคะ แล้วก็การกลับมาครั้งนี้คือคุณทั้งคู่ก็จะเปิดใจให้กันและกันมากขึ้น ยอมรับในตัวตนของกันและกันมากขึ้นนะคะ ก็จะลงเอยกันได้ด้วยดีนะคะ ไม่เหมือนคราวที่แล้วนะเรามาดูที่ Angel Answer นะคะ Choose a new direction นะคะ No need to worry นะคะ In the near future ก็ขึ้นมาตอกย้ำนะคะ พลังงานไพ่ทาโร่แล้วก็ Romance Angels นะคะว่าจะมีการให้โอกาสกันนะคะ แล้วก็จะมีการปรับมุมมองทัศนคติปรับตัวกันใหม่ Choose a new direction ไม่ทำตามวิธีเดิมๆ ไม่ทำตามวิธีคิดเดิมๆแล้วนะคะ มีการเข้าหากันในรูปแบบใหม่ๆนะคะ การยอมรับในตัวตนซึ่งกันและกัน No need to worry นะคะ ไม่มีอะไรต้องวิตกกังวลอีกต่อไปนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณ ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อมานะคะ เร็วๆนี้แหละนะคะ จะมีการติดต่อกัน แล้วก็กลับมาคืนดีกันได้ in the near future นะคะ ชัดเจน ให้ time frame มาด้วยว่าอนาคตอันใกล้นี้เองนะคะ ไม่นานเกินรอนะ ภายในครึ่งปีแรกนี่แหละนะคะ คุณจะสามารถกลับมารักกันได้ใหม่นะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังอยากที่จะ คบหากับคนเก่าอยู่หรือว่าอยากที่จะมาเคลียร์ใจกันนะคะ คุณจะได้รับการเคลียร์แน่นอนนะรับพลังงานบวกได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ คุณพิจิกแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ Rose quartz มาใหม่ 3 เส้นนะคะ จะเป็นเส้นเล็ก 2 นะคะ แล้วก็เส้นใหญ่ 1 นะคะ ราคาพิเศษนะคะ add ไลน์ชัยโยสโตนได้เลยนะคะ